คู่ปรับตัวฉกาจของม้าเหล็ก ม้าเหล็กใช้ไฟ คัลดิโอ้ใช้น้ำแข็ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องกัชเบลในวันนี้นะครับ ผมก็จะเอาปีศาจที่เป็นคู่ปรับของม้าเหล็กกับเจ้าของหนังสือของเขามาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ ซึ่งปีศาจตัวนั้นจะมีชื่อว่าคัลดิโอ้ครับผม และเจ้าของหนังสือก็จะชื่อว่าซัลซ่าเป็นปีศาจที่ปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงของฟาอูโดนะครับ แล้วก็มีบทบาทไปต่อสู้ในฟาอูโดด้วย เนื่องจากว่ามันก็จะมีปมดราม่านั่นแหละครับ สไตล์ตัวละครแบบหยิ่งผยองนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยอยากร่วมมือกับปีศาจตัวไหน แต่ก็พอมาอยู่ในเรื่องกัชเบลก็อาจจะต้องมีระทวยกันเล็กๆน้อยๆนะครับว่าเจอสายสัมพันธ์ของคนคนนี้ทำให้มันแบบว่าปวกเปียกนิดนึง ก็เลยไปร่วมมือกับปีศาจตัวอื่นบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนาะ ซึ่งบริบทที่เราจะเน้นกันในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของในอนิเมะนะครับ แต่ว่าเหมือนเดิมครับผมในของฟาอูโดนะมันจะมี part ที่แตกต่างกันที่เห็นในมังงะด้วยนะครับ ก็จะไล่เรียงกันไปให้ว่าเนื้อหาของเจ้าคัลดิโอ้แล้วก็เจ้าของหนังสือของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องย้ำตรงนี้เหมือนกันเนาะว่ามี spoil alert นะครับผมถ้าเกิดว่าใครกลัวสปอยในมังงะก็สามารถปิดคลิปนี้ก่อนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องราวของคัลดิโอ้กับซัลซ่ากันเต็มๆแล้วล่ะก็ไปรับฟังคลิปนี้กันได้เลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ต้องมารู้จักคัลดิโอ้กับเจ้าของหนังสือของเขาก่อนนะครับ ซึ่งคัลดิโอ้เนี่ยครับถ้าเอาพื้นฐานแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเขาเป็นปีศาจม้าเป็นปีศาจม้าเหมือนม้าเหล็กแต่เผ่าเดียวกันไหมความเกี่ยวข้องทางเครือญาติเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้มีระบุตรงนี้นะครับแต่ให้เข้าใจว่าเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันเนาะแล้วตัวของเขาเองนะครับก็จะเป็นม้าที่มีลักษณะเป็นสีดำๆแบบนี้ แล้วตัวของเขาเนื่องจากว่าเป็นปีศาจที่ก็ยังไม่สามารถพูดได้นะครับก็จะมีเอกลักษณ์รูปแบบการร้องที่คล้ายๆกับม้าเหล็กครับผม pattern การร้องเนี่ยแอบเหมือนกันด้วยนะคืออย่างม้าเหล็กเนี่ยจะร้องว่าเมรุเมรุเมใช่ไหมถ้าเป็นคัลดิโอ้นะครับเขาจะร้องว่าปารุปารุมอนมันก็จะเป็นเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคัลดิโออีกทีนึงแต่ทีนี้เนี่ยตัวคัลดิโอ้นะครับเขาสามารถสื่อสารชื่อของเขาให้กับเจ้าของหนังสือของเขาได้รู้ได้คือซัลซ่าเนี่ยเรียกชื่อถูกและคัลดิโอ้นะครับบอกเลยว่าเขาเป็นผู้กุมความลับเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวละครแน่ๆครับผมที่ได้รู้ชื่อจริงของม้าเหล็กครับคือมีการปะทะกันและทีนี้เนี่ยคัลดิโอ้เหมือนสื่อสารภาษาม้ากับม้าเหล็กรู้เรื่องใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าอืมเจ้านี่มันชื่อชไนเดอร์อย่างนั้นเหรอเนี่ยแล้วทำไมเจ้าของหนังสือของมันเรียกว่าม้าเหล็กวะชื่อเหยชะมัดอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีมุมแบบแซวๆกันในฐานะปีศาจที่พูดกับเจ้าของหนังสือไม่ได้พูดภาษามนุษย์ไม่ได้แต่ว่าสื่อสารกันเองรู้เรื่องซึ่งคัลดิโอที่เป็นปีศาจออกแนวม้าอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีมนต์ในการที่จะเสริมพลังในการต่อสู้เป็นหลักนะครับวิธีการเสริมพลังรูปแบบการไล่เรียงมนต์นะครับแทบจะเหมือนกับม้าเหล็กเลยเนาะก็คือเป็นเกราะพื้นฐานก่อนหลังจากนั้นก็เป็นเกราะที่มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นก็เป็นชุดเกราะเสริมพลังที่ทำให้เขานั้นสามารถพ่นพลังออกมาโจมตีได้นะครับแล้วก็จะมีมนต์ที่มันเหนือไปกว่านั้นอีกชั้นหนึ่งอ่าเพียงแต่ว่าคัลดิโอไม่ใช่ตัวละครหลักเขาก็จะไม่ใช่เป็นมนต์ระดับชินเนาะซึ่งคัลดิโอนะครับผมจะเป็นปีศาจที่มีความดุดันค่อนข้างสูงทั้งกับเจ้าของหนังสือของเขาเองในช่วงแรกด้วยแล้วก็กับปีศาจตัวอื่นอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีมุมที่แบบว่าพร้อม fight กับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเรียกว่าความเคร่งขรึมจะมากกว่าความอ่อนโยนที่มีเนาะและถ้าเราพูดในมุมของซัลซ่าอย่างเงี้ยก็จะพอสื่อไปในทางนั้นได้นะครับว่า เขาเป็นปีศาจกับเจ้าของหนังสือที่ดูเข้ากันได้ดีเนาะด้วยความที่ว่าซาลซ่าเองเท่าที่ผมหาข้อมูลเนี่ยไม่มีระบุอายุนะครับแต่ก็ดูแล้วน่าจะอายุเลขหลักเดียวอยู่เหมือนกันนะนี่แต่ถึงแม้ว่าเขาจะดูเป็นเด็กอายุไม่เยอะแบบนี้ใช่ไหมแต่บอกได้เลยว่าเขาเองก็จะดูแบบว่ามีความใจเย็นมีความสุขุมแล้วก็มีความเย่อหยิ่งอยู่เหมือนกันคือบางทีก็จะมีการแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดเอาแต่ใจอะไรพวกนี้สมวัยเด็กประมาณนี้อยู่เหมือนกันเนาะเออแต่ว่าความเป็นผู้ใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในเบื้องลึกเอามาใช้ในการต่อสู้ในบางจังหวะอย่างเงี้ยซึ่งเป็นบุคลิกที่แบบดูมีความย้อนแย้งกันเล็กน้อยสำหรับตัวซาลซ่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าลงตัวนะสำหรับตัวละครตัวนี้ครับและในการที่เจ้าของหนังสือเป็นแบบนี้ด้วยนะถ้ามองไปอย่างปีศาจอย่างนี้เนาะปีศาจเองก็จะมีความเย่อหยิ่งตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสองคนเนี้ยพอถึงจุดที่จูนกันติดเมื่อไหร่ปุ๊บเรียบร้อยเลยครับผมเขาสามารถที่จะร่วมต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีแล้วทีนี้การร่วมต่อสู้ของเขานะครับเขาจะเชื่อมั่นซึ่งกันและกันมากเลยนะซาลซ่ากับคัลดิโอแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สองคนเนี่ยเขาไม่ชอบกันอย่างยิ่งเลยนะคือแบบว่าเห็นปีศาจตัวอื่นทำทีแบบว่าพึ่งพาตัวเองไม่ได้ต้องเรียกร้องหาพวกพ้องอะไรเงี้ยเนาะและจังหวะเจอกับม้าเหล็กก็ชัดเจนเลยครับผมปมนี้ขยี้ได้เต็มที่เลยครับซึ่งซาลซ่านะครับผมเจอข้อมูลมาสองอันนะครับผมจากสองเว็บที่ผมดูนะเว็บนึงจะบอกว่าซาลซ่าเนี่ยยังไม่รู้ถิ่นฐานบ้านเกิดของเขาแน่ชัดส่วนอีกเว็บนึงบอกว่าเขามีบ้านเกิดอยู่ที่มองโกนะครับอ่ะซึ่งถ้าบอกอยู่มองโกอย่างเงี้ยก็พอสมน้ำสมเนื้ออยู่นอกกับการแต่งตัวกับเรื่องของการที่แบบดูจะชินกับพื้นที่หนาวแล้วก็มีปีศาจใช้พลังน้ำแข็งใช้พลังไอเย็นแบบนี้ด้วยสองคนเนี่ยเขาก็มีการร่วมเดินทางกันแล้วก็ฝึกฝนกันมาอย่างยาวนานนะครับวิธีการฝึกก็คือว่ามีการขี่คัลดิโอและให้คัลดิโอเป็นม้าพยศดูซิซาลซ่าจะสามารถขึ้นขี่ได้อย่างสบายใจไม่หลุดจากหลังของคัลดิโอไหมไปจนถึงขั้นที่ว่ามนต์บทที่สาม ดีโอกีคอกีดรุกนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นมนต์ที่ว่าปล่อยไอเย็นออกมาสามารถแช่แข็งสิ่งที่อยู่รอบข้างได้ใช่ไหมมนต์เนี้ยตอนแรกคือควบคุมได้ไม่ดีเลยแต่ว่าซาลซ่ากับคัลดิโอเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเนี่ยมีการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเลือดตาแทบกระเด็นจนสามารถควบคุมไอเย็นนี้ได้และเราก็จะเห็นได้เลยว่าการควบคุมไอเย็นเนี่ยมันทำให้ซาลซ่าไม่รับผลกระทบจากไอเย็นแม้จะขี่บนหลังของคัลดิโอที่อยู่ในโหมดของ ดีโอกีคอกีรุกอันนี้อย่างชัดเจนอันนี้ตามคำนิยามแล้วถือว่าทั้งสองคนสามารถประสานใจกันได้มีความเชื่อใจให้กันอย่างแน่นแฟ้นอันนี้ก็คือเอาไว้ข่มปีศาจตัวอื่นที่ว่าเวลาเห็นใช้มนต์ไม่คล่องปุ๊บเนี่ยก็จะสื่อให้เห็นเลยว่าฉันน่ะฝึกฝนมาหนักหน่วงนะถึงได้สามารถควบคุมมนต์แบบนี้ได้ยังไงล่ะเฟ้ยอ่ะก็จะเป็นอย่างนั้นไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมนต์สี่บทของคัลดิโอกันบ้างดีกว่าครับผมมนต์บทแรกนะครับผมกีดรุกครับกีดรุกนะครับผมก็จะเป็นการติดเครื่องสวมใส่ตามร่างกายของเขาเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกล่าวคือจะมีแรงกระแทกในการพุ่งชนที่สูงขึ้นแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นโดยพื้นฐานแล้วก็เสริมพลังการเคลื่อนที่อย่างเดียวนะครับยังไม่ได้มีอะไรเชิงลึกแล้วถ้าเป็นมนต์บทที่สองก็จะเป็นโกกีดรุกครับผมโกกีดรุกนะครับก็เป็นมนต์เสริมเวอร์ชั่นของกีดรุกมาโดยที่ว่าจะมีเขางอกออกมาสองอันและทีนี้เนี่ยเขานี้ก็จะสามารถใช้ในการที่จะพุ่งเข้าแทงศัตรูได้นะครับอันนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบอย่างโกชูรุกของม้าเหล็กอย่างนี้เนาะมันก็จะมีเป็นเขาคล้ายๆยูนิคอร์นมาอันนั้นก็คือจะใช้ในการเสริมพุ่งเข้าแทงศัตรูได้เช่นกันครับและต่อมาเลยครับผมมนต์ไฮไลท์คือมนต์บทที่สาม ดีโอกีคอกีรุกครับ ดีโอกีคอกีรุกนะครับผมเป็นมนต์เผด็จศึกช่วงต้นๆไปจนถึงเกือบท้ายของตัวซาลซ่าก่อนที่เขาจะได้มนต์บทสุดท้ายมานะคือเป็นมนต์ที่ว่าตัวของคัลดิโอนะครับจะมีการเสริมเกราะตามร่างกายของเขาซึ่งเกราะดูแล้วก็จะมีคุณสมบัติมองภายนอกเหมือนเป็นน้ำแข็งนะครับจะมีแบบพวกแท่งลิ่มเขาน้ำแข็งอะไรพวกนี้ งอกออกมาตามร่างกายของเขา ซึ่งไอ้ส่วนหนามที่มีการงอกออกมาต่างๆ ตามตัวของคัลดิโอที่เป็นร่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปสัมผัสเนี่ยมันก็จะเย็นเจี๊ยบ นอกจากนั้นแล้วนะครับรูปแบบการโจมตีก็คือว่าใช้พลังไอเย็นอันเนี้ยในการที่จะแผ่พุ่งโจมตีไปยังรอบด้านได้นะครับโจมตีในลักษณะพายุเส้นตรงก็ได้โจมตีเป็นวงกว้างรอบตัวของเขาเลยก็ได้ นอกจากนั้นแล้วแม้จะดูมีน้ำแข็งหุ้มทั้งตัวของเขาแบบนี้นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของคัลดิโอที่อยู่ในร่างนี้เนี่ยก็จะถือว่าสูงอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นร่างที่เรียกว่าใช้เผด็จศึกศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโดยอย่างที่บอกว่ามนต์บทนี้ช่วงแรกๆที่มีการใช้เนาะคัลดิโอก็อาจจะมีการใช้ไอเย็นในการทำร้ายซาลซ่าบ้างแต่ทีนี้ทั้งสองคนเนี้ยเขาก็ฝึกฝนด้วยกันมาด้วยระยะเวลาทั้งหมดครึ่งปีครับผมถึงจะสามารถที่จะควบคุมไอเย็นได้แล้วไอเย็นนั้นก็ไม่ทำอันตรายใดๆให้กับซาลซ่าอีกเลยครับครับและตามด้วยมนต์บทต่อมามนต์ใหญ่สุดของคัลดิโอเลยนะครับผม ดีโอกิโกริโอกีดรุกครับผม ดีโอกิโกริโอกีดรุกเป็นมนต์สุดยอดของคัลดิโอที่ว่าตัวของเขานั้นก็จะมีการเสริมส่วนเกราะต่างๆนานาหุ้มตามร่างกายของเขาเพิ่มเติมไปกว่านั้นแหละครับซึ่งร่างกายของเขาก็เหมือนจะโอบหุ้มไปด้วยเกราะที่มีคุณสมบัติเป็นผลึกน้ำแข็งนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอเย็นที่มันเกิดขึ้นจากคัลดิโอที่อยู่ในร่างนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าดั้งเดิมแล้วไอเย็นที่มันอยู่ในโหมดของ ดีโอกิคอกีดรุกหรือก็คือมนต์บทเมื่อกี้มันทำร้ายเจ้าของหนังสือได้ใช่ไหมแต่มนต์ ดีโอกิโกริโอกีดรุกอันนี้นะครับมันทำร้ายได้กระทั่งตัวของคัลดิโอเองนะครับกล่าวคือไอเย็นมันรุนแรงมากๆแล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นมนต์ที่ถ้าเกิดว่าจะใช้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องระวังรอบข้างด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ไม่ดีหนึ่งคือเจ้าของหนังสือก็อาจจะอันตรายเพราะว่ามนต์บทนี้ถ้าผมเข้าข้างตัวละครเลยนะก็คือว่าไม่มีเวลามากพอที่จะฝึกฝนให้มนต์นี้มันคล่องแคล่วขนาดที่จะควบคุมได้เหมือนมนต์บทเมื่อกี้นะครับถ้าคล่องแคล่วก็ไม่แน่ว่าตัวคัลดิโออาจจะได้รับผลกระทบจากมนต์นี้น้อยลงก็ได้แต่ว่ามนต์บทนี้มันเหมือนเป็นมนต์ที่แบบดับเครื่องชนแล้วครับว่าถ้าจะใช้ก็คือใช้เผด็จศึกศัตรูแบบจริงๆจังๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของการใช้มนต์บทนี้ก็ต้องคิดดีๆก่อนใช้ด้วยเหมือนกันครับซึ่งด้วยการที่มันเป็นมนต์ทรงพลังแบบนี้ทำร้ายได้แม้กระทั่งตัวของคัลดิโอเองที่ควบคุมมนต์น้ำแข็งดั้งเดิมมาเนาะมนต์น้ำแข็งที่มันทำร้ายได้กระทั่งเจ้าตัวแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าไอเย็นนี้ไปโอบหุ้มสิ่งใดไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นวัตถุของแข็งของเหลวหรืออากาศปุ๊บเนี่ยจะโดนไอเย็นนี้เข้าเล่นงานจนแข็งจับใจกันเลยทีเดียวเชียวครับซึ่งมนต์นี้มี story การใช้งานในเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ด้วยครับผมแต่ให้รู้ว่าอานุภาพของมันเนี่ยทรงพลังประมาณนี้นะโดยความอลังการที่บอกเมื่อกี้ผมจะเล่าใน part ของมังงะนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอนิเมะกันก่อนครับว่าบทบาทของเขาโดยองค์รวมเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งตัวของคัลดิโอกับซาลซ่ามีการปรากฏตัวครั้งแรกก็คือที่ฮอกไกโดตอนนั้นก็คือคุณซันบีมกับม้าเหล็กเนี่ยเขาไปทำงานกันนะครับคือที่จริงคุณซันบีมไปคนเดียวเนาะแล้วก็เอาม้าเหล็กมาฝากไว้ให้กัชกับคิโยมาโระครับผมและทีนี้ด้วยความที่กัชเองก็รู้สึกว่าม้าเหล็กอยากตามติดท่านซันบีมไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวให้กระเป๋าปาฏิหาริย์ไปนะครับกัชก็ให้กระเป๋าที่ตัวกัชเนี่ยชอบแอบแล้วก็เอาตามคิโยมาโระไปที่โรงเรียนอะไรเงี้ยนะส่งมอบให้ม้าเหล็กไปครับผมกะว่าไปฮอกไกโดไงนะครับผมเหนือสุดของญี่ปุ่นใช่ไหมปรากฏว่าขึ้นเครื่องบินผิดสายครับผมไปโผล่ที่คิวชูทางใต้ของญี่ปุ่นซะอย่างนั้นครับผมแต่ไปไปมาปุ๊บเนี่ยก็สามารถจับพลัดจับผลูไปโผล่ที่ฮอกไกโดแล้วก็เจอคุณซันบีมได้ใช่ไหมตอนนั้นนะครับระหว่างที่สองคนเนี้ก็กำลังแบบว่า ชิวๆอยู่นะครับคุณซันบีมงานจบพอดีสองคนนี้ก็เลยไปเที่ยวที่ภูเขาทางเหนือของพื้นที่บริเวณนั้นพอดีครับซึ่งมันยังมีพื้นที่เป็นแบบหิมะอยู่พอดีเนาะแล้วตอนนั้นก็ได้เจอซาลซ่ากับคาร์ดิโอเนี่ยแหละครับที่ว่าก็แอบๆดูอยู่นะว่าไอ้มนุษย์คนนี้กับไอ้ม้าตัวเนี้ยมันเป็นเด็กปีศาจที่ดูแล้วจะอ่อนแอซะเหลือเกินแล้วทีนี้พอได้มาเจอกันปุ๊บนะครับความประทับใจแรกของคาร์ดิโอเองนะเขาก็บอกว่าม้าเหล็กเนี่ยดูแบบเลิ่กลั่กแปลกๆหมายความว่าตัวม้าเหล็กเนี่ยครับเขากำลังหาพวกพ้องอยู่เพราะว่าก่อนศึกเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นการต่อสู้กับพวกปีศาจพันปีและการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับม้าเหล็กก็จะสู้ร่วมกับทีโอสู้ร่วมกับกัสอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้เนี่ยพอม้าเหล็กไม่มีพวกพ้องตัวนี้นะครับก็เลยดูแบบว่ากลัวๆนิดนึงนะครับแล้วซาลซ่ากับคาร์ดิโอเองเนี่ยของขึ้นเลยนะครับไม่รู้จะขึ้นง่ายอะไรขนาดนั้นนะขึ้นว่าแบบเห็นปีศาจที่แบบกระจอกขนาดเนี้ยต้องพึ่งพาพวกพ้องแล้วพอไม่มีพวกพ้องอยู่ใกล้ๆทำทีเหมือนจะสู้ไม่เป็นเลยนะเนี่ยอ่ะแล้วระหว่างที่แบบกำลังดูถูกอยู่นะครับคุณซันบีมก็เดินเข้าซีนมาแล้วก็บอกว่าม้าเหล็กนะไม่อ่อนแอขนาดนั้นหรอกเขาสามารถที่จะต่อสู้กับพวกเธอได้อย่างสบายเลยนะอย่ามาดูถูกม้าเหล็กของฉันจะดีกว่าอ่ะซึ่งพอพูดไปปุ๊บคาร์ดิโอกับซาลซ่ามาอีกแล้วครับผมบูลลี่นะบูลลี่คือบอกว่าฮะเดี๋ยวก่อนนะชื่อม้าเหล็กเหรอทำไมชื่อเหยอย่างนั้นวะเป็นปีศาจจริงๆปะเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งนั่นแหละครับพอเปิดศึกปุ๊บคาร์ดิโอก็จะได้รู้ว่าอ้าวไอตัวเนี้ยมันชื่อชไนเดอร์นี่หว่าแล้วทำไมเจ้าของหนังสือมึงไม่รู้ชื่อจริงวะเนี่ยก็มีการสู้กันไปนะครับโดยที่ว่าระหว่างต่อสู้กันเนี่ยโดยการที่ว่ามีมนต์บทที่หนึ่งกับบทที่สองเหมือนกันเนาะก็จะสามารถเสริมพลังแล้วก็โจมตีกันไปโจมตีกันมาได้ค่อนข้างดีแล้วทีนี้ในการต่อสู้ครั้งเนี้ยมันจะมีช่วงที่ว่าคุณซันบีมแอบคิดมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราต้องต่อสู้กันเดี่ยวๆโดยที่ไม่มีพวกพ้องคนอื่นอยู่เราจะทำอย่างไรซึ่งก็จะมีแผนแบบว่าหลอกล่อนะครับผมให้ม้าเหล็กล่อไปแล้วตัวเองก็จะไปเข้าใกล้เจ้าของหนังสือหรือถ้าแผนนี้ไม่ได้ผลปุ๊บก็อาจจะให้ตัวคุณซันบีมเป็นตัวล่อเองอย่างนี้แล้วม้าเหล็กพุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งจังหวะเผลออย่างนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าแผนค่อนข้างจะเละเทะนะครับผมไม่ได้ผลเลยคือไอ้คาร์ดิโอกับซาลซ่าเนี่ยค่อนข้างจะมีความสามารถในการต่อสู้ที่แบบเฉียบคมนะรอบด้านรอบคอบแล้วก็เล่นงานม้าเหล็กกับคุณซันบีมไปอย่างต่อเนื่องครับผมแล้วการที่เห็นว่าพอมนต์บทที่หนึ่งกับมนต์บทที่สองซัดกันไปซัดกันมาใช่ไหมคาร์ดิโออาจจะต้องกินเวลานานเลยในการที่จะชนะม้าเหล็กเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเผด็จศึกกันด้วยมนต์บทที่สามจัดกันไปเลย ดี โอ กีคอลกีดุกซัดเข้าให้ฟึบคาร์ดิโอก็จะกลายเป็นโหมดเกราะน้ำแข็งแบบนี้นะครับแล้วก็เริ่มใช้ไอเย็นในการที่จะเล่นงานทั้งม้าเหล็กและก็คุณซันบีมคือเล่นงานจนแทบจะแย่แล้วนะครับแล้วทีนี้ม้าเหล็กกับคุณซันบีมที่จะสู้ไม่ไหวปุ๊บเนี่ยอยู่ๆม้าเหล็กก็นึกถึงคำพูดที่กัชได้มีการบอกเอาไว้ก่อนที่จะเดินทางมาฮอกไกโดนี้นะครับกัชบอกว่าม้าเหล็กนายต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะโอเคไหมด้วยความที่ว่าม้าเหล็กเขาอยากกลับไปหาเพื่อนรักอย่างกัชนะครับมันก็กำเนิดเป็นมนต์บทใหม่บทที่สามขึ้นมาคือ ดี โอ เอ็ม ยู ชูดรุกนะครับผมซึ่งก็ทำให้ม้าเหล็กเนี่ยมีเกราะพลังเปลวไฟขึ้นมาแบบนี้ซึ่งคุณสมบัติพลังนะครับเท่าที่ซาวซ่าเขาประเมินเนี่ยโดยองค์รวมแล้วมันก็เหมือนกับของคาร์ดิโอเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเสริมเกราะเบื้องต้นมีอุปกรณ์งอกขึ้นมามีการใช้เกราะสุดยอดแล้วก็มีการปล่อยไอเย็นไอร้อนได้กันแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยตัวของม้าเหล็กที่เพิ่งได้มนต์บทนี้มาเนาะตามคาดครับผมซาวซ่าเขารู้อยู่แล้วว่ามนต์บทเนี้ยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ฝึกฝนแล้วก็เปลวไฟ จากตัวของนายมันจะเล่นงานเจ้าของหนังสือของนายด้วย ซึ่งม้าเหล็กนะครับผมตอนนั้นคือแบบว่าชักเขย่อมากเลยครับคือต่อสู้กับศัตรูก็ต้องสู้ใช่ไหมแล้วก็พยายามปกป้องคุณซันบีมแล้วขณะที่ม้าเหล็กเนี่ยต้องการที่จะพ่นไฟจากร่างกายนี้ในการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยมันก็จะมีเปลวไฟที่พุ่งแบบว่าควบคุมทิศทางไม่ได้ไปโดนคุณซันบีมด้วยนะครับแต่คุณซันบีมเองก็จะบอกว่าเขาโอเคเปลวไฟโดนแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกแต่ยังไงก็ตามแล้วไฟของม้าเหล็กมันจะไม่เผาหนังสือของม้าเหล็กเพราะฉะนั้นต่อสู้ให้ได้เต็มที่เลยนะม้าเหล็กก็ต่อสู้ไปอย่างเต็มที่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีช่วงที่เปลวไฟมันค่อยๆรุนแรงมากขึ้นแม้จะยังควบคุมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะโดยในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับตัวคัลดิโอเองเนี่ยก็จะประสบกับเหตุการณ์ที่ว่าม้าเหล็กเขาดึงออร่าเปลวไฟออกมาแล้วเปลวไฟมันใหญ่มากคัลดิโอก็จะต้องมีจังหวะการโจมตีด้วยความหวาดกลัวซึ่งตรงนั้นแหละครับมันก็เป็นประเด็นที่คัลดิโอเนี่ยรู้สึกเจ็บใจมากว่าทำไมเราถึงโดนออร่าของไอ้ม้ากระจอกตัวนั้นมันข่มได้วะแล้วทีนี้ม้าเหล็กก็จะอาศัยจังหวะหนึ่งที่คัลดิโอกับซาลซ่าโดนพลังเปลวไฟเล่นงานเนาะเขาก็จะพาคุณซันบีมหนีกลับไปก่อนครับแล้วทีนี้เนี่ยตอนแรกซาลซ่าจะสั่งคัลดิโอให้ตามไปแต่คัลดิโอเองนะครับเขาก็เหมือนกับว่าชะงักอ่ะคือจะวิ่งต่อก็ไม่วิ่งใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็เจ็บใจกับตัวเองนั่นแหละว่าทำไมเขาถึงหวาดกลัวเจ้านั่นซึ่งตัวนี้เราจะได้เห็นความสัมพันธ์ของซาลซ่ากับคัลดิโอที่ดีนะเพราะว่าซาลซ่าเขาเห็นคัลดิโอเป็นแบบนี้ปุ๊บคือรู้เลยว่าเราจะไม่สู้ต่อโอเคได้คราวนี้นายยอมรับความพ่ายแพ้แต่คราวหน้าพวกเราจะต้องชนะนะคือถึงแม้ว่าไอการเห็นว่าปีศาจตัวอื่นมีการพึ่งพาพวกพ้องอย่างนี้แล้วเขาเห็นแล้วมันหงุดหงิดใช่ไหมแต่พอเป็นปีศาจคู่หูของตัวเองปุ๊บเนี่ยกลับแบบมีความเข้าใจกันแล้วก็มีการยอมกันอะเออคือแบบไม่ได้ข่มปีศาจว่าแบบมึงจะต้องชนะมึงจะต้องทำตามที่กูสั่งอย่างเดียวนะก็ถือว่าเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีที่เราได้เห็นนะครับซึ่งบทบาทของซาลซ่ากับคัลดิโอจบไปตรงนี้เนาะจะมีบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเล่าตามไทม์ไลน์นะคือช่วงประมาณสองวันก่อนที่ฟาอูโดจะถูกปลดผนึกเนี่ยครับเขาได้ไปเจอกับอาร์สแล้วก็เอลี่ซึ่งแน่นอนครับผมการเจอกับปีศาจซึ่งกันและกันอย่างนี้มันคือการต่อสู้ที่ต้องทำซาลซ่าเนี่ยมีการต่อสู้ร่วมกับคัลดิโอแล้วเห็นว่าเอ๊ะทำไมอาร์สมันเป็นปีศาจเดี่ยววะเจ้าของหนังสือมึงไปไหนเหรอเจ้าของหนังสือก็คือเอลี่นะครับที่ตัวของอาร์สเนี่ยเขาแอบเอาไว้แอบเอาไว้เพราะว่าโดนคำสาปของลีโอเล่นงานทำให้เอลี่เนี่ยไม่มีพลังพอที่จะร่ายมนต์ซึ่งตัวนี้ก็จะได้เห็นอีกอันหนึ่งแล้วครับผมคือซาลซ่าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่จิตใจเย็นชาขนาดนั้นเขามีน้องสาวน่ารักน่ารักที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเอลี่นะครับเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเอลี่อยู่ในสภาพแบบนี้แล้วก็ไม่สู้ดีกว่านะก็กลายเป็นว่าเหมือนมาจับคู่กันซะอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับสองคู่นี้เอลี่อาร์สแล้วก็คัลดิโอกับซาลซ่าครับโดยเอลี่เนี่ยโดนคำสาปลีโออาร์สก็จะมีการคุยกับซาลซ่าว่าวิธีการเดียวที่เราจะเอาให้รอดก็คือการส่งฟาอุโดกลับไปยังโลกปีศาจนั่นเองครับแล้วสองคนนี้เขาก็ร่วมเดินทางมาแล้วก็เข้ามาสู่ร่างกายของฟาอุโดกันได้นะซึ่งในการที่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกคิโยมาโร่เนี่ยตอนนั้นก็คือเข้าไปด้วยแล้วตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ว่ามอร์มอนเนี่ยเขากำลังแบกทุกคนไปยังห้องควบคุมห้องหนึ่งครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนแรกมอร์มอนก็สัมผัสได้ว่าตรงข้ามประตูนี้เนี่ยมันมีปีศาจที่ร้ายกาจอยู่ถึงสองตัวเลยนะก็เลยขอให้ปลุกพวกคิโยมาโร่ขึ้นมานะครับแล้วทีนี้การที่เข้าไปตรงนั้นได้เจออาร์สได้เจอกับคัลดิโอปุ๊บก็ถือว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตเก่าในช่วงต้นซีซั่นกันทั้งคู่เลยนะครับอย่างอาร์สเองก็เคยสู้กับกัสแล้วก็คิโยมาโร่มาก่อนแล้วตัวของม้าเหล็กก็เคยสู้กับคัลดิโอมาก่อนเหมือนกันครับคือพอต่อสู้กันไปปุ๊บอยู่ๆก็สงบศึกขึ้นมานะครับจากการที่ว่าเออเอลี่เนี่ยเขาก็ยังเจ็บปวดด้วยคำสาปของลีโออยู่นะครับคิโยมาโร่ก็บอกว่าโอเคเจ้าหนูถ้าเธอเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องสู้ก็ได้ เรามาคุยกันดีๆ แล้วคิโยมาโร่กับอาร์สก็จะเริ่มคุยเกี่ยวกับเรื่องของการส่งฟาอุโดกับโลกปีศาจกันอย่างจริงๆจังๆนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นบทสนทนาของซาลซ่ากับคุณซันบีมว่าทำไมนายที่ครั้งหนึ่งเคยบอกกับพวกฉันว่านายเนี่ยนะเกลียดการเห็นพวกปีศาจอยู่รวมตัวกันถึงมาอยู่กับเอลลี่กับอาร์สแบบนี้ได้เหรอซึ่งซาลซ่าก็จะมีการเล่าให้ฟังว่าฉันเห็นแล้วฉันก็นึกถึงน้องสาวของฉันแล้วก็ถ้าเกิดว่าฟาอุโดมันจะออกอาละวาดจริงๆบ้านเกิดของฉันคงจะต้องเละคงจะต้องสูญสลายไปเป็นแน่แท้เลยแล้วทีนี้ซาลซ่าก็เลยตัดสินใจที่จะร่วมมือกับเอลี่เพื่อที่จะทำให้ฟาอุโดกับโลกปีศาจไปจนได้นั่นแหละครับซึ่งพยายามคุยกันดีแล้วนะครับซาลซ่าเองก็สงบศึกกับคุณซันบีมแล้วก็มาเหล็กได้พร้อมกับทิ้งคำไว้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าปลดผนึกฟาอุโดเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะจัดการพวกนายเป็นคู่แรกเลยพอปลดผนึกฟาอุโดกันเสร็จปุ๊บนะครับตรงนี้ก็แบ่งสองเส้นชัดเจนนะครับว่าฟากหนึ่งก็คือเป็นฟากของฟาอุโดเลยใครยอมร่วมมือกับลีโอก็คือไปอยู่กับลีโอไปฝั่งของคิโยมาโร่ก็จะเป็นฝั่งที่ไม่ต้องการให้โลกนี้ถูกทำลายก็มาอยู่ฝั่งของคิโยมาโร่กันซึ่งซาลซ่าก็เลือกฝั่งคิโยมาโร่อยู่แล้วนะครับก็มีการร่วมมือกับทุกคนนะครับในการเข้าไปในร่างกายของฟาอุโดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหยุดฟาอุโดนั้นให้จงได้ครับในการต่อสู้ของอนิเมะนะครับจะมีซีนหนึ่งที่ว่าไปต่อสู้ร่วมกับม้าเหล็กซะด้วยครับผมเป็นซีนต่อสู้ที่เท่มากแล้วก็เป็นการค้นพบวิธีการต่อสู้ใหม่ก็คือเป็นการต่อสู้กับเจดุนแล้วก็แฟงโก้นั่นเองครับแฟงโก้เป็นปีศาจผู้ใช้พลังไฟเนาะเออก็จะดูทัดเทียมกับม้าเหล็กใช้ไฟสู้กันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนเจดุนนะครับเป็นปีศาจที่แบบว่ามีเกราะแข็งๆมีเจ้าของหนังสือนั่งอยู่ในร่างกายของปีศาจแล้วทีนี้เนี่ยความน่ากลัวก็คือเจดุนนั่นแหละครับที่ว่าเขามีเกราะที่แข็งแรงมากๆแล้วทีนี้เนี่ยในการต่อสู้ครั้งนั้นแบ่งทีมกันมาแล้วทีมที่ไปกันในทางเนี้ยจะมีคุณซันบีมีซาลซ่ามีฟอร์โกเรเอลี่แล้วก็เอลนะครับผมทั้งหมดนี้ก็ร่วมทางกันมาทางนี้แล้วทีนี้เนี่ยในการต่อสู้ครั้งนั้นก็ให้ตัวหลักที่สู้ได้จริงๆจังๆเนี่ยยังไม่ใช่อาร์สสู้กันไปก่อนเลยเพราะว่าอาร์สเดี๋ยวอาจจะต้องมีการสำรองพลังไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้การต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเราต้องไม่ลืมนะว่าซาลซ่าเองเขายังมีมุมที่ว่าอยากจะจัดการคุณซันบีมกับม้าเหล็กแล้วก็ไม่ค่อยอยากร่วมมือด้วยมันก็จะมีความหยิ่งที่แบบไม่อยากร่วมมือสู้อย่าเข้ามาเกะกะหน้าตะลุงนะครับผมชอบมากภาคไทยนะครับผมคุณซันบีมมีการพูดด้วยว่าเรียกลุงจี๊ดเลยจี๊ดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณซันบีมก็บอกว่าตอนนี้พวกเราต้องต่อสู้กันต่อสู้ให้มันดีกว่านี้หน่อยเพราะถ้าเราสู้กันไม่ดีแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจะไม่รอดกันหมดเลยฟาอุโดจะขึ้นแผ่นดินไปถล่มโลกใบนี้นะซึ่งพอบอกอย่างนี้ไปเสร็จปุ๊บนะครับซาลซ่าเองก็สงบจิตสงบใจอ่ะตะลุงมีแผนอะไรก็ว่ามาอ่ะเรียกลุงอีกแล้วนะครับคุณซันบีมก็ค่อยๆบอกแผนนะครับคือมันมีทฤษฎีอันนึงที่ก็น่าสนใจนะครับคือตัวของเจดุนมีเกราะที่แข็งแรงมากๆใช่ไหมการโจมตีของม้าเหล็กกับคาร์ดิโอเนี่ยคือการโจมตีสลับแบบเย็นจัดแล้วก็ร้อนจัดนะครับซึ่งการโจมตีเย็นจัดร้อนจัดสลับกันไปสลับกันมาปุ๊บมันจะทำให้เกราะของเจดุนที่มีความแข็งจัดๆเลยเนี่ยเกิดการเปราะขึ้นมานะครับผมพอเปราะขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วบวกกับว่าเจ้าของหนังสือก็จะโดนการโจมตีนั้นไปด้วยนะครับอันนี้คือเป็นการเสียจังหวะกันอย่างเต็มที่ม้าเหล็กกับคาร์ดิโอก็ร่วมกันนะครับจัดการกับทั้งแฟงโก้แล้วก็จัดการกับทั้งเจดุนไปด้วยประการฉะนี้เลยครับคือถ้าเป็นบทบาทในอนิเมะคือซีนร่วมสู้ตรงนี้มันถือว่าค่อนข้างประทับใจสำหรับผมเนาะแล้วทีนี้ก็จะมีการใช้พลังไฟพลังน้ำแข็งอย่างเงี้ยในการประสานพลังเพื่อที่จะโจมตีใส่ประตูที่อีกฟากหนึ่งเนี่ยมีกัชกับเซออนเขาต่อสู้กันอยู่นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงท้ายแล้วที่ว่าลีโอกับโลกปีศาจไปแล้วเซออนยึดฟาอุโดได้แล้วพลังสองคนนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในการที่จะโจมตีทำลายประตูนั้นไปได้ด้วยนะครับคือเป็นการโจมตีประสานที่ก็ เท่ดีนะ ซึ่งตัวนี้แหละครับก็จะเป็นบทบาทของซาลซ่าและก็คัลดิโอหลักๆที่ดำเนินไปถึงช่วงท้ายเรื่องที่ว่าฟาอูโดนั้นถูกกัชถูกคิโยมาโร่จัดการไปด้วยบาโอซาเกลกาขั้นสุดยอดใช่ไหมแล้วพอจบตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะรู้ว่าคัลดิโอเป็นหนึ่งในผู้ที่เหลือรอดจากการต่อสู้ในครั้งนี้ไป และครั้งนี้ก็จะมาถึง part ของมังงะแล้วนะครับเป็นจุดต่างที่ชัดเจนอีกแล้วครับเพราะว่าในศึกฟาอูโดที่บอกไปเมื่อกี้อนิเมะเนี่ยคือคัลดิโอกับซาลซ่าก็คือรอดกันมานะครับหนังสือไม่โดนเผาเนาะแต่ถ้าเป็นในมังงะหนังสือโดนเผานะจ๊ะตัวเธอซึ่งก็จะเป็น story ที่ว่าเซออนเนี่ยยึดฟาอูโดมาจากลีโอได้แล้วนั่นแหละเนาะและหลังจากนั้นเนี่ยพวกพวกคิโยมาโร่ก็ต้องมีการผจญภัยกันอยู่ในร่างกายของฟาอูโดไปมันก็จะมีปีศาจที่เป็นตัวหัวใจนะครับไอตัวที่ทุบตึงทุบตึงทุบตึงตอนที่คิโยมาโร่ไปเจอก่อนหน้านั้นนะไอตัวเนี้ยในอนิเมะโดนเทสต่อยปลิวไปนะครับแต่ถ้าเป็นในมังงะปุ๊บคู่ต่อสู้ที่เขาต้องเผชิญคือเอลี่กับซาลซ่าพร้อมกับคัลดิโอแล้วก็อาร์สนะครับผมซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับไอหัวใจเนี่ยมันได้เปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถที่จะมีระบบร่างกายฟาอูโดสามารถที่จะฟื้นฟูพลังของมันได้เท่ากับว่าโจมตีเท่าไหร่ไปก็ไม่ได้ผลนะนะแล้วทีนี้ในการต่อสู้ครั้งนั้นมันมีปมที่ว่าซาลซ่าเองเนี่ยยังเหมือนมีอีโก้อะไรบางอย่างที่ก็เชื่อใจตัวเอลลี่ในการต่อสู้ได้ไม่เต็มร้อยนะครับคือด้วยการที่ว่าเห็นว่าเป็นเหมือนน้องสาวเนี่ยคือไม่ได้จงเกลียดจงชังกันหรอกแต่ว่ามันจะคล้ายกับของในอนิเมะที่บอกว่าเนี่ยการต่อสู้มันยังเชื่อใจกันไม่ได้ถึงขั้นสุดไงถ้าเชื่อใจได้ถึงขั้นสุดแล้วเนี่ยการต่อสู้มันก็จะดีกว่านี้และยิ่งเป็นไอตัวที่มันฟื้นฟูพลังไร้ขีดจำกัดได้แบบนี้นะครับถ้าเป็นภาษาเกมคือต้อง one turn kill เท่านั้นถึงจะจบเลยไม่ให้มันฟื้นฟูพลังใดๆได้อีกใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยเอลลี่ที่มีการพูดจาเตือนสติปุ๊บซาลซ่าก็ค่อยๆสงบสติอารมณ์มาจนได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะเผด็จศึกก็คือเดี๋ยวตัวคัลดิโอจะโจมตีด้วยวิธีการแช่แข็งกันละกันแล้วถ้าเกิดว่าแข็งจากตัวนั้นปุ๊บอาร์สต้องเป็นตัวปิดเกมนะและมนต์ที่น่าจะทรงประสิทธิภาพที่สุดที่จะสามารถทำให้มันแข็งอย่างสมบูรณ์ได้ก็คงไม่พ้น ดีโอ กิโอริโอกีรุกนั่นเองครับซึ่งเป็นมนต์บทที่สี่ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าพลังไอเย็นเนี่ยมันจะสุดยอดมากๆแล้วก็เป็นอันตรายต่อรอบข้างหรือกระทั่งตัวคัลดิโอได้เองนะซึ่งซาลซ่าเขารู้ดีนะครับว่าถ้าเกิดว่าใช้มนต์บทนี้ไอเย็นอาจจะทำร้ายตัวคัลดิโอเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อให้การใช้มนต์บทนี้มันเสร็จลงไปปุ๊บไม่ต้องมีการชะลอ warm down ให้คัลดิโอได้กลับโลกปีศาจไปเลยตัวของซาลซ่าเขาจงใจเอาไฟในบริเวณนั้นมาโดนหนังสือไว้ก่อนนะครับซึ่งหนังสือมันติดไฟแล้วก็ค่อยๆไหม้มาเรื่อยๆแล้วแล้วตอนนั้นนะครับคัลดิโอก็ใช้มนต์บทนี้แหละในการที่จะโจมตีใส่ไอหัวใจของฟาอูโดตรงนั้นแล้วทั้งสองคนก็เตรียมล่ำลากันแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องฝากให้อาร์ตจัดการต่อคัลดิโอก็จะมีการยิ้มส่งท้ายให้กับซาลซ่าซาลซ่าก็บอกว่าการต่อสู้ในศึกชิงตำแหน่งราชาครั้งนี้พวกเราผ่านเรื่องร้ายๆมากันก็เยอะเนาะแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็ได้ต่อสู้ในแบบที่ฉันดีใจมากๆเลยก็คือต่อสู้ร่วมกับคัลดิโอได้เต็มที่แล้วก็ต่อสู้แบบที่มีเพื่อนพ้องที่เชื่อใจได้อย่างเอลี่แล้วก็อาร์สนั่นเองครับซึ่งพอไอปีศาจตัวนั้นมันแข็งปุ๊บก็เป็นหน้าที่ของอาร์สนะครับที่ลงดาบปิดท้ายโจมตีไอปีศาจหัวใจที่มันแข็งเป๊กจนเละเป็นผงไปเลยครับผมแล้วทีนี้ก็เป็นชัยชนะของทั้งอาร์สแล้วก็ของคัลดิโอของเอลี่แล้วก็ของซาลซ่าได้เลยทีเดียวนะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการหมดบทบาทของคัลดิโอกันอย่างเป็นทางการนะครับทิ้งท้ายไว้อีกทีนึงว่าถ้าอนิเมะเขาทำต่อหลังจากไอตอนหนึ่งร้อยห้าสิบนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของคัลดิโอให้โดนเผาหนังสืออะไรยังไงเนาะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของซาลซ่ากับคัลดิโอนะครับเห็นบทไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่เท่าที่ผมเล่ามารู้สึกว่ามันนานเหมือนกันนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมมีใครคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับปีศาจกับเจ้าของหนังสือคู่หูคู่นี้ มีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมกัน มีใครชอบเจ้าเด็กตัวนี้หรือเปล่า เทียบกับม้าเหล็กแล้วชอบคัลดิโอมากกว่าหรือชอบม้าเหล็กมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับ มีประเด็นตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ